หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิตกับน้องเกลวันนี้เราสองคนอยู่ที่วัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรี
วัดบ้านถ้ำ ข้างบนก็จะเป็นถ้ำ
มีมังกรยักษ์ด้วย
เดี๋ยวเราจะไป
เราจะไปดูกันเลยว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง
ไปพิชิตบันไดสองร้อยหกสิบเก้าขั้นเนาะ ไปกันเลย
อาจจะ อาจจะอะไร
อาจจะอาจจะ
นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เราไม่รู้
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ประมาณบ่าย นู่นดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวก็ตอนลงมาจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เราลงไหมอ่ะไป พี่กิตจะลงในถ้ำนะ
โอ้ยน่ากลัวมากแม่
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระในถ้ำกันซึ่ง จะต้องจับจับเชือกด้วย เพราะว่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะชันมากๆ
จิตไม่กล้าจับอะไรทั้งนั้น
อือหือซึ่งเกลกับพ่อลงไปแล้วอุ้ยพ่อเอาข้างในนี่เย็น ลุงลุงลุงต้องจับไหมลุงต้องจับดิ บ่จับบ่ได้เด้ลุงมันมันอันนี้
เสียวเบล
เออเออมามามาเออโอเคโอเคโอเค
โอ้เหม็นไอ้ชิงเขา
ขังข้าวทั้งนั้นเลยกินเนาะบ่บ่ได้เอาผ้าปิดปากมาตัวละ
เดี๋ยวเราเป็นโควิด
โอ้แต่ว่าเราเย็นมาก
อู้เย็นเลยเนาะ
โอ้เย็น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 เอา
ไอเย็นสบายเลย
จับจับห้าวเด้อมีห้าวอยู่นี่ มีราวอยู่นะ
ก็เป็นคันที่ น้ำอาจจะเป็นลม
ลมก็ทำให้เป็นร่องได้เหรอ
เป็นได้เหมือนกัน
แรงลมเหรอ
อืมพัดมาทุกปีปีทุกปีเนี่ย
อยู่เป็นร้อยล้านปีแล้ว
โหนี่เป็น เป็นถ้ำที่กว้างมาก
มาอยู่นะ
กว้างถือว่ากว้างนะเป็นโพรงกว้างเลย แล้วก็มีทางเข้ารูนี้ เป็นรูนี้ทางเข้าที่ลงมาเมื่อกี้
ทำปู่ฤาษี
ใช่ท่านถ้ำปู่ฤาษีเดี๋ยวต้องไปขอพรท่านปู่ฤาษีหน่อย
เปลือกหอย
เดี๋ยวไปไหว้ท่านปู่ฤาษีหน่อยนะ โอ้ขออนุญาตถ่ายเด้อพอเอ้ย
ไงน้ำเจ็บตรงนี้
อืม มันก็เป็น
แล้วมาถึงชั้นบนแต่ยังไม่ถึงต้องไปข้างบนอีก
อืม
ใช่
หนึ่งชั้น แต่เราดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่อยไป
ดูให้แมคโครเลยนะ
ก็ถึงว่าได้อยู่โอ้โห
วัดเยอะเนาะพูดถึงว่า วัดเต็มนู่นไปไกลๆวัด
ไปกินกุ้งแม่น้ำเผาจังเลยอ่ะ
นู่นอยากกิน
จะกินเหรอ
อืม
แม่น้ำเผาเลย
กุ้งลำธาร กินกุ้งลำธารกัน
โอ้นู่นเป็นอะไรทะเลหมอกเหรอ
เจ็ดนั่นรถเราไปละ
ไม่ใช่เอารุ่นใหม่
อ๋อ
ทะเลหมอกเหรอหรืออะไร
จะได้ฝุ่น
ทะเลฝุ่นแล้วก็ทะเลแดด
ไอความร้อนขึ้นมา
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวสิ โอเค
มันเป็น
เดี๋ยว
ก็ได้
เครื่อง
ฉันไปอีกหนึ่งชั้นชั้นสุดท้ายแล้ว
เรา
ฮะ มันเป็นเหมือน
ไปกันเลยไหม
พี่รถเราจริง โอเคเราไปแล้ว
ไม่ใช่ คันอย่างเล็กเลยคันเนี้ย
คันนิดเดียวทางนี้พุ่ง
มันรถจิ๋วไปเลยอะวันนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะลงมาจะ
ไปกันต่อเลยไหม
จรวดมันลำใหญ่
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปกันต่อเลย go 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 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีก นะคะอีกอึดใจเดียว แล้วเราก็จะเจอ ยอดเขาแล้วเนาะ เราจะไปดูบรรยากาศข้างบน ว่ายอดเขา แล้วมองลงมาข้างล่างมันจะสวยแค่ไหน เนาะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นป่าไม้แต่เขาทำทางเดินนะครับ อือฮึ เดี๋ยวเราไปดูตอนถึงกันนะทุกคน
สาม
ในที่สุดเราก็มาถึง ยอดแล้วว้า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 ว
หนึ่ง ศูนย์
สามทีสิลูก อีกทีหนึ่งครับ โอเค น้องเกลมาถึงนี่แล้วข้างบนสุดเลย
แม่เราไม่ได้เอาร่มมาเสียดายมาก
ก่อนที่แบตแม่จะหมด แบตแม่จะหมดแล้วให้ดูก่อนทุกคน
เอามาทำไม
วู้ วู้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 
แอบเด็กก่อน
เอาละถึงยอดแล้วครับ
น่าจะมาตอนเย็น
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบ นะคะแม่ย่าบัวคลี่นะแล้วก็หลวงพ่อใหญ่พระพุทธชินราช นะคะ ครับ
วันนี้เราสองคนจะมากันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระดิ่งให้ช่องพี่กิจกับน้องเกดด้วย บ๊ายบาย ยุย
ไม่ใช่ปะ
อุ้ยทำไมขาอีกขาข้างนี้
โอ้
ขวาร้ายซ้ายดี
ขาขึ้นอย่างแจ๋ว ขาลง
อย่างกาก
ขี่หลัง
ปลื้มปลื้มเพื่อนกิจ
อืม
มาเร็วพี่เกดเร็วโอ้ไม่มีแรง
ลูกชาย
ป้าดูป้า
ดูกิจซะก่อนที่จะตายอ่ะ
บ๊ายบาย
Then to see you again. Oh.